สวัสดีครับทุกคน ไม่โชว์หน้านะครับคลิปนี้เพิ่งจะตื่นนอน เอาละครับ จะมาบอกวิธีการฝึก ที่เป็นเบสิกของการ ใช้กราฟเส้นเทรด Binary Option แบบ1 นาทีนะครับ เริ่มอย่างนี้แล้วกัน กราฟเส้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ อ๋อถ้าใครได้การตั้งค่าแล้วตั้งค่าแล้วนะครับ ตั้งค่าแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าหน้าจอยังไม่เหมือนยังไม่เหมือนกันในคลิปเนี่ยก็ ไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ พี่น่าจะมีคลิปหนึ่งบอกว่าตั้งค่ายังไงแล้วจะได้ตรงกันแบบนี้นะครับ พอได้ตรงกันเสร็จแล้วทีนี้ไอ้นี่เป็นเบสิกเลยที่ทุกคนจะต้องฝึกให้คล่อง สำคัญเลยนะครับสำคัญสุดๆเลย เน้นว่าสำคัญสุดๆนะเอาละ ดูกราฟเส้นยังไงให้ราคาเดินช้าๆเอ้ย อีกทีนะ ดูกราฟเส้นยังไง ฝึกดูกราฟเส้นยังไงให้ราคาเดินช้าๆเริ่มกันเลยครับ อันแรกทำความเข้าใจก่อนว่า เส้นราคาเนี่ยจะเดิน จะขยับแล้วก็หยุดทุกๆหนึ่งวินาที ฟังให้ดีนะครับ จะขยับแล้วก็หยุดทุกๆหนึ่งวินาที อ่า ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ฝึกอย่างนี้ เราเห็นจุดเขียวๆที่มันกระพริบนี่ไหมครับ จุดสีเขียวที่มันกระพริบเนี่ย เพื่อเห็นชัดๆก็ให้เรา zoom in หน้าจอให้ใหญ่ที่สุดจน zoom in ไม่ได้แล้วเอาให้ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ดึงค่าหน้าจอมาไว้ตรงกลางอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาตามองไปที่ตรงนี้ใช้ตาทั้งคู่นะอย่าใช้ข้างเดียวนะครับ <laughs> ไม่ต้องหลับตานะใช้ตาทั้งคู่มองไปที่จุดเขียวๆเนี่ยตรงปลายเส้นราคาเนี่ยนะครับ วิธีมองคือมองให้เห็นแต่อย่าอย่าอย่ากดสายตา อย่าจ้องอะอย่าจ้อง ถ้าใครจ้องจนรู้สึกว่าสายตาเกร็งแล้วก็เมื่อยเนี่ยให้ผ่อนคลายสายตาก่อน เอาแบบระดับสบายๆนะ ให้เห็นที่ จุดสีเขียว นะครับชัดไม่ชัดไม่เป็นไรแต่พยายามมองไปที่จุดสีเขียว หรือตรงปลายเส้นราคา ตรงปลายเส้นราคานะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่องคำนี้ ขยับ หยุด ขยับ หยุด ขยับ หยุด ขยับหยุด พร้อมกับมองไปที่เส้น แล้วก็ จะท่องเป็นเสียงก็ได้ หรือจะท่องในใจก็ได้ ขยับหยุด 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 ทำอย่างเงี้ยให้จังหวะคำว่าขยับกับคำว่าหยุดเนี่ยห่างกันประมาณ1วิ ให้ใกล้เคียง1วิ ขยับ หยุด ขยับ หยุด เสร็จแล้วพอหาจังหวะอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บ ให้ทำอย่างเงี้ยครับ ต่อเนื่องไปอย่างน้อย3นาทีนะ3นาที5นาทีก็ได้ ขยับ หยุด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  เราจะเจอเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือจะรู้สึกว่า กราฟเส้นเดินช้าลงอย่างเห็นได้ชัด จากตอนแรกๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยดูไม่ทัน เราจะดูทันแหละ นะครับ ทีนี้พอได้ความรู้สึกตรงนี้แล้วก็ขยายขอบเขตการมองออกไป ให้การมองเนี่ยเรามองเห็นที่ปลายเส้นของทุกๆเส้น โดยโฟกัสที่ เส้นราคาเหมือนเดิม แต่ขยายการมองออกไป พยายามหาจุดที่ตัวเอง มองแล้วเห็นหน้าจอทั้งหน้าจอ แต่ยังไม่หลุดโฟกัสจากเส้นราคา นะครับ โฟกัสยังอยู่ที่ปลายเส้นราคา แต่ลองหา ความเหมาะสมของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะครับ ว่าเรามองยังไงนะ แล้วเราเห็นทุกเส้นบนหน้าจอ แล้วก็ฝึกเหมือนเดิมต่อ ขยับ หยุด ขยับ หยุด ขยับ หยุด แต่รอบนี้ ให้เห็นทุกเส้นบนหน้าจอ ไม่ใช่แค่เส้นราคา นะครับ ฝึกอย่างนี้ทุกวัน จนเป็นนิสัยเลย เวลาเรามามองหน้าจอ เราก็จะใช้กราฟเส้นเทรด แบบ มีความสุข นะครับ พอคล่องตรงนี้เสร็จปั๊บ เรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องยากแล้ว เพราะว่า เราต้องการดูจุดตัดของราคากับทุกๆเส้น ถ้าเรามองเส้นราคาทัน มองทุกเส้นบนหน้าจอ แบบสบายๆ เราจะมองเห็นจุดตัดในจังหวะที่เส้นราคาหยุด ย้ำนะครับ เราจะเห็นจุดตัด แบบง่ายๆ ตอนที่เส้นราคาหยุด เนี่ยนะครับ ตอนขยับเราอย่าเพิ่งไปมองนะ พอมันหยุดปุ๊บเราก็มองจุดตัด ตอนขยับก็ขยับไป แต่พอมันหยุดปั๊บ มันตัดเส้นไหนหรือมันไม่ตัด เราก็จะรู้ทันทีเลย นะ ทีนี้เราจะเห็นจุดกดได้ยังไง ก็คือเอาจุดตัดมาเรียงกัน ตามรูปแบบที่มันเกิดซ้ำๆเราก็จะสามารถรู้ทิศทางที่แข็งแรงยืนยันเรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มเขียวปุ่มแดง เพื่อทำการเทรดได้อย่างแม่นยำโอเคจบแล้วครับ ฝึกกันนะครับ